นะครับนะเนี่ยก็เน้นๆให้แล้วถ้าใครไม่เห็นก็สแคปเอา นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสู้กับยุคนี้ครับยุคลุงโควิดไอโควิดนะลุงใจนะ ก็ให้สู้ๆกันต่อไปนะไม่ต้อง
ตัวเด่นมันก็คือ6
เด็กวิ่ง
มี8ตัวรองเลขวิ่งก็มี3กับ5
ให้เลขวิ่งตัวงวดนี้ให้2ตัวเลยบอก
ก็ให้ทั้งหมดมัน4โต้แหละแต่ให้เป็นตัวรองคือ
อ๋อคือมีวิ่งรองด้วย
ตัวเด่นตัวรอง เพราะว่าโต้ที่ให้มานี่ก็มีแต่โต้คือตัวเด่น เด่น6เด่น8อีกส่วนหนึ่งมันเด่น8 แต่ว่ากลับมามันเป็นตัวรองก็เลยให้เป็นตัววิ่ง
ครับ ครับ
ตัว3นี่เป็นตัวดีหรือว่าตัวตาม ส่วนตัว5นี่ก็เป็นตัวรองเลขรองคือกัน
ครับ
ก็เลยให้3มี3มี5ส่วนเลขคู่ก็ให้วิ่ง6วิ่ง8เลขคี่ก็ให้วิ่ง3วิ่ง5
อ๋อ
มันคือสิเข้าใจเนาะ
แล้วก็จะถอดรหัสลับออกมา
งวดนี้
ตัวดี
ตัวดี6เด่นดี3เด่น6หรือว่าตัวดีหรือว่าตัวต่ำเป็น3ตัวเด่นคือ6ร่อง5 ร่อง 8
ลอง 5 ลอง5ลอง8
ถ้าแม่นมันเสีย ถ้าแม่นจับบ่ถือหรือว่าจังใดเพิ่นให้7โต้นี่ก็ยังมี อีกตัวหนึ่งคือ9กับ2ส่วนสูงออกไป0ออกไปแล้วผมก็ว่าคือมันสิบ่มาเนาะ
ครับ
มันออกไปแล้วเพราะมันออก70มันก็แต่ว่าตัวเด่นมันก็มี3มี4มี6เด่น6ดี3มันมีอยู่3มี6มี5มี8ให้จับใส่กันเอา
ครับ
ถ้า แม่นมันจะ จับบ่ถือหรือว่ามันสิมาหลักมาเก้าบ่ก็ให้จับตัวดีตัวเด่นนี่ใส่กับเก้าหรือว่า9 6 9 3 9 5 9 8ว่าซั่น
ครับ
ให้จับใส่เนาะ ว่าซั่น
แต่ชอบเลขคู่คู่นี่มี0มี6มี2มี8มันมาได้มันก็ต้องมาอีกใช่ไหมลุง
มาได้มาอีก มันออก70ไปแล้วมันต้องมา
ใช่ครับเข้าทุกงวดครับเลข7ตัวของตาเข้าทุกงวดก็จับเข้า แต่ตาจะจับให้
แต่ว่ามันสูตรนี่ มัน270เนาะ เนี่ยมันต้องสิเข้าใจให้เขียนให้เข้าใจ
ตามตำราแกอีกแผ่นหนึ่ง ตัวเนี้ยเรามาถอดให้วันนี้ถอดกันสดๆเลยนะครับถอดกันสดๆเลยครับสวัสดีครับ FC จากนนทบุรีฝนตกครับอันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆแล้วนะครับ นะเราไม่ทิ้งใจไปไหนหรอกเพราะว่าลุงใจเราให้กำลังใจลุงใจตลอด นะ จุดก็วางเอาตัวเด่นๆเอาตัวสีแดงวงให้หน่อยก็ได้ตามันจะได้เห็นชัดวงตัวสีวงตัวเด่นของตานะ วงตัวเด่นเดี๋ยวให้ตาวงให้นะ สวัสดีครับกรุงเทพร้อนหนักครับผม วงไปเลยวงอย่างนั้นแหละ วงง่ายๆ อาจจะวงให้ วงเลย โอ้นี่แหละมันชอบออก3ตัว
งวดที่แล้วนี่ก็มี755นะ
755ได้เลขหน้าไป
เลขหน้าไปตามเต็มๆเลยนะ
เต็มเลยครับอันนี้จะเป็นเลขอะไรเลขท้ายไหม
แต่ว่ามันมีตัวรอง
ครับ
5ตัวตามหรือว่าตัวดี3 นะครับงวดนี้ว่าซั่นล่ะ
ครับ
ทั้งตัวรองตัวดีตัวตาม
ครับ
นะแต่ว่าเด่น8เด่น8กลับมาเป็นตัวรองสูตร7โตนะครับ
ครับ
เด่นเป็นตัวรองของสูตร7โต5กลับมาเป็นตัวรองของในสูตร7โตคือกัน3เป็นตัวดีหรือว่าตัวตามในสูตร7โตนี่
มันมาชนกันอีก
เพราะว่ามัน นารุ่นเนาะในงวดนี้
น่าลุ้น
นารุ่นในงวดนี้นะ
เด่น8 8รอง
มันก็มามีในสูตร7โตนำ เนาะที่มันเข้า ถ้ามันสิพลิกมาถ้ามันพลิกมาเป็นเก้า มันก็มี92 94 92นะ ถ้ามันสิพลิกมาเป็นเก้าเนาะ ถ้ามันสิพลิกหรือว่ามันสิหนีสูตรว่าซั่นน่ะ
492นี่แหละ อีกชุดหนึ่งใช่ไหม
อีกสูตรหนึ่งถ้ามันสิหนีมาว่าซั่น
ทิ้งไม่ได้
จริงบ่ได้ก็คือแถวนี้อีกแถวหนึ่ง
92นี่
นี่แหละนะครับมี3ตัวมี 4มี2มี9แต่ภายใน7ตัวนี่มันมี92นะ
ครับ
มันสิมี92อยู่ นะถ้ามันสิหนีจาก8หนีจาก8หนีจาก6ผมว่ามันก็ต้องมาเก้า ทิมท้ายไว้อีกเพราะว่ามันมื้อนี้วันที่14แล้ว
ครับ
ก็มี92นะครับยังมี 92อยู่ยังมี 92อยู่
92 สำหรับคนงบน้อยเดี๋ยวจะเขียนให้3ตัว กับ2ตัวเขียนไปเลยมักตัวไหนเขียนไปเลย เห็นบอก 92 เพิ่นเนาะ
เอาแต่ตัวเด่นๆ แต่ละ 92อีกตัวหนึ่ง92ยังมีอีกตัวหนึ่ง
92 เนาะ
มันยังสิมีเก่านี่2 เก่า
อ๋อครับเดี๋ยวจะลงวันที่ให้นะครับงวดนี้แหละครับงวดเมษางวดนี้เลยครับผม
58 นี่ยัง58ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะลงวันที่ให้นะครับนี่สดๆร้อนๆเลย นะ จับแค่นี้
มันก็มีอยู่แค่63อีกตัวหนึ่ง63 68 68 68 63 58นี่แหละ
เขียนยัง
63
6 3ตัวเอาแค่นี้เนาะ
เอา3เป็นหลักก็แล้วกัน
429จวดจวดครับผม
มันมีอยู่429อยู่ตัวหนึ่ง
เอายังเขียนยังจะได้ซูมแล้วยังจับแล้วเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับชัดๆลุงจัดให้แล้วนะ
เอาตัวนี้ก็กลับกันเอาก็ได้กลับกันเอาก็ได้
ลุงอธิบายเลย ลุงอธิบายเลยเอาเขียนเลยเอาแค่นี้เลยนี่สรุปแล้วมีแค่นี้นี่ เอาปากกาขีดให้หน่อย
ส่วนที่จับคู่นี่
ปากกาแดงขีดเลย
จับคู่เพื่อว่าให้พิจารณาเบิ่งเนาะ
ตัวไหนมากก็ขีดไป มักสุดตัวโลด
บ่มันตัวเด่นหมด
ตัวเด่นเบิดงวดนี้มีลุ้นนะลุงตาบอก
นี่มี053นี่คือนี่053ที่มันเคยออกตลอด
มันสวยนะ
มันก็เรียกว่าให้53ไปหรือ3 5ไอ้กลับเนาะให้ซื้อกลับเอา เพราะว่าตัวนี้มันก็เด่น 6ตาม 3ถ้ามันบ่ออก63มันก็ออก36เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองทั้งสองตัวนะครับ
ครับ
รองทั้งสอง ตัวรองนี่คือสูตรนี่มันรอง5มันเป็นตัวรองมันอยู่ในสูตร7ตัวกันนะครับ
มันชนกัน เลยจับตัวรองทั้งสองตัว
มาใส่
มาใส่กัน
คือ58นะ ส่วนตัวนี้ถึงตัวตาม ตัวเด่นตัวรอง
ครับ
มันมี368 53นี่ก็อยู่ในตัวเด่นตัวรองนี่แหละ นี่503ที่สูตรนี่มัน ตัวเด่นมันคือ8 58ออก85เอาหรือยังเอาแต่ 58ให้ซื้อกลับให้ซื้อกลับเอา
ใครดู ว่า เผื่อใครชอบสูตรลุงใจก็เอาไปรวมๆกับสูตรอาจารย์อื่นก็ได้นะ
เออ
เห็นลุงใจบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ปิดกั้นหรอกเพราะว่า บางทีลุงแกถอดออกมาได้แค่ตัวสองตัวนะครับท่านก็ไปจับหลักร้อยเอาจับหลักสิบเอา มันแล้วแต่บุญวาสนาจริงๆเพราะว่าจริงๆของลุงใจก็คือจับให้เข้าทุกตัวแหละครับ นะผมบอกจริงๆนะไม่โกหกมาทุกงวดครับแต่ว่า
ครับครับ
บางทีเราก็ต้องไป เอาโชคของตัวเราเองบ้างก็คือเหมือนว่า เหมือนอันนี้
มักจังซื้อ กันมักจังซื้อแต่ผมก็ เน้นๆตัวที่ตัวเด่นตัวดีออกมาให้แล้ว
ครับ
กันมักลักใดก็ให้จับใส่ภายในตัวดีตัวเด่น
ตามที่คลิปบอกนั่นแหละ
ภายใน 7ตัวนี่แหละ ให้จับใส่กันเอา
ครับ
นะครับ มันออกมาก็คือ นี่แหละให้กลับนำนะครับให้ซื้อกลับเอานำ
ครับ
คันบ่มัก58ก็ซื้อ85ไปก็ได้นะครับ
ก็ลองไปจับเอานะครับในส่วนนี้
ให้จับใส่กันเอา
นะก็แล้วแต่ชอบนะ มันแล้วแต่บุญวาสนาใคร
ส่วนบ่เข้า
ถ้าชอบก็ซื้อ
ชอบก็ให้ซื้อนะครับคันบ่ชอบก็เบิ่งนะครับ แล้วก็ พิจารณาเบิ่งทุกงวดทุกงวดว่ามันเข้าหรือบ่เข้านะครับอาจารย์ก็มีหลายนะครับ สูตรของผมกับภายใน7โตมันก็ให้ติดตามนะครับให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ คือบางที่ตัวเด่นตัวตามมันอาจจะบ่มา ตัวเด่นมันบ่มามันอาจจะมาตัวรอง หรือว่าตัวตามมันตามมาจังซี่นะครับ ผมก็ได้จับมื้อนี้ก็ในงวดวันที่16นะครับ ก็ได้ตัวดี ที่ตัวตามก็เป็น3นะครับ ตัวเด่นเป็น6แล้วก็ ตัวรอง เป็น8อีกสูตร ที่ได้พิจารณานะครับ คัดกรองมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันเป็นเด่น8รอง5นะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ภายใน7ตัวคือกันนะครับ ได้พิจารณานะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ ผมก็เอาแต่ต้นเด่นกับตัวรองมันมาให้พ่อแม่พี่น้องได้วิ่งกันนะครับกันมักก็วิ่งมักลักใดก็วิ่งลักนั่นนะครับ วิ่งได้ทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละครับถ้ามักนะ บางที่มันก็เขาล่างเขาบนนะครับ เขาทั้งเลขท้ายเลขหน้ามันเขานะครับ แต่บางที่มันก็บ่ถือนะครับ <laughs> ก็บอกกันกงๆจังซี่แหละเนาะครับคันมักก็ซื้อนะครับ